สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 ธันวาคม พศ 2566 ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ 100 บาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์ไพ่คิงดาบนะคะ ดาบนะคะหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่คิงดาบเนี่ยนะคะไม่เกินความสามารถของชาววันอาทิตย์นะคิงดาบในวันนี้นะคะ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องลงมือทำให้ต้องจัดการด้วยตัวเอง หรือตัวคุณเองอาจจะอยู่ในคำว่าสภาวะความเป็นผู้นำนั่นเองนะคะ คิดตัดสินใจวางแผนแล้วก็จัดการนั่นเองไพ่พระสังฆราชนะคะ การเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะ หรือนะคะบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะเรียกว่านำมาฝึกฝนเรียนรู้นะคะ สร้างความชำนิชำนาญนะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นกันไพ่พระสังฆราชเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ มีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ บางคนเป็นนักปรึกษานะคะ เป็นที่ปรึกษานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นนักกฎหมายก็ได้นะ เรียกว่าตัวคุณเองอาจจะมีเรื่องของการได้แสดงศักยภาพความสามารถที่โดดเด่นนั่นเองนะคะ การงานผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ ธุรกิจกิจการงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เป็นที่ยอมรับกับคนหมู่มากกับคนทั่วไปนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ทำงานสถานที่ออฟฟิศค้าขายอาหารของชำนะคะ ของกินของโชห่วยสิ่งต่างๆ หรืออาจจะมีในเรื่องของการสืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าการงานมั่นคงนะคะ ธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรือง การค้าขายมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามา การเงินนะคะ ก็เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทาง แต่การเงินชาววันอาทิตย์นะคะ ส่วนใหญ่จะหมดไปกับหนังสือหนังหาตำรับตำราการต่อยอดองค์ความรู้ให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ หรือบางคนนี่เรียกว่าหมดไปกับครอบครัวนะคะ อาหารของกินสิ่งต่างๆนะคะ ยอมลำบากยอมเหนื่อยเพื่อที่จะให้ครอบครัวและคนที่ตัวเองรักมีความสุขนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครที่การเงินตึงมืออยู่เลยนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขมีความเข้าอกเข้าใจกัน วันนี้อาจจะมีเรื่องราวให้ต้องปรึกษาหรือพูดคุยกันนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำคูณกันดีค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ โสดสนิทเลยทีเดียวนะคะ โสดนานแต่งงานช้าค่ะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์ค่ะไพ่ Temperance นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคำว่าการเรียนรู้นะคะประสบการณ์การเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะฝึกฝนพัฒนาอยู่ตลอดเวลาอย่าย้ำอยู่กับที่อย่าย้ำอยู่ที่เดิมนะคะต้องมีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะโดยเฉพาะในเรื่องของการค้าขายนะคะอาจจะต้องมองหาโปรโมชั่นใหม่ๆเข้ามาสินค้าตัวใหม่ๆนะคะหรือว่าอาจจะต้องเรียกว่าเพื่อที่จะเป็นการ สร้างนะคะกระตุ้นนะคะนะสร้างหรือว่ากระตุ้นรายได้ขึ้นมานั่นเองนะคะไพ่ Temperance นี่เรียกว่าชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะชาววันอาทิตย์บางคนนี่อาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาด้วยค่ะวันนี้ชาววันอาทิตย์หมอฟ้าแนะนำว่านะคะให้หมั่นสวดมนต์นะคะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมรักษาศีลนะคะคุณรักษาศีลศีลก็จะรักษาคุณค่ะตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีตัวเลขจากคนรักตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข5มีเลข4และเลข7ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะชาววันจันทร์คิงไม้เท้านะคะการงานมั่นคงเลยทีเดียวนะการจัดการการวางแผนนะคะหรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยอะไรบางอย่างรอคอยงานรอคอยการอนุมัติงานนั่นเองนะคะ8ดาบเครียดเหมือนกันนะคะเรียกว่า8ดาบนี้อาจจะมีความผิดหวังนะคะนะหรือว่าความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น8ดาบมักเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับใครบางคนที่คุณไว้ใจนะคะแล้วชาววันจันทร์เป็นคนที่คิดแล้วไม่ค่อยจะปล่อยวางนะคิดแล้ววกไปวนมานะคะคิดแล้วเหมือนมีทางออกแต่สุดท้ายมันไม่มีนะกลับมาคิดเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้น8ดาบเนี่ยนะคะเรียกว่า ไม่ต้องไปรับรู้รับฟังเรื่องราวปัญหาสิ่งต่างๆนะคะนะเรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะเพราะถ้าเรามัวแต่ไปแคร์ความรู้สึกนะคะนะ คนรอบข้างนะคะตัวเรานั่นเองที่จะเป็นทุกข์นะคะเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองคิดเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจนะคะความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายต้องลุยต้องสู้ต้องฝ่าฟันแน่นอนอุปสรรคและปัญหามันมีเข้ามาแต่มีเข้ามาเพื่อที่จะให้เราแก้ไขนะคะนะถ้าเรานะคะมีความมุ่งมั่นนะคะ เรียกว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหานะคะสิ่งเหล่านั้นเราจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าอย่าแคร์คำคนให้มากจนเกินไปนะคะชาววันจันทร์ในวันนี้นะส่วนในเรื่องของการเงินอันนี้เรียกว่าค่อนข้างจะตึงเลยทีเดียวนะคะบางคนชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลังพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้นะคะเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคุณพึ่งพาคนอื่นไม่ได้แต่คนอื่นมักจะเข้ามาขอการพึ่งพาจากชาววันจันทร์เป็นไหมคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่ารักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนะคะบางคู่อาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันเกิดขึ้นสาเหตุเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลาให้กันนั่นเองเพราะชาววันจันทร์ช่วงนี้จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานมากกว่าความรักทำให้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการปล่อยปละละเลยครอบครัวไปบ้างนั่นเองนะคะแต่ก็ยังรักเหมือนเดิมใช่ไหมคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะสุขภาพวันนี้ชาววันจันทร์อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บปวดตามเนื้อตามตัวนะคะเข่าข้อนะคะปวดหลังนะคะบางคนมีปัญหาในเรื่องของสายตาด้วยนะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะชาววันจันทร์2เหรียญภาวะพะวงลังเลโลเลนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการประคับประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆนั่นเองนะคะเรียกว่าในช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันยังไม่ได้มีความมั่นคงอย่างที่คุณคาดหวังนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะเรียกว่า2เหรียญนี้ประคองให้ดีเลยทีเดียวนะคะการเงินอาจจะยังไม่ได้ดีไม่ได้โดดเด่นนะคะแต่ก็ประคับประคองไปก่อนได้ค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข5มีเลข8มีเลข1และเลข2นะคะสำหรับชาววันจันทร์ค่ะชาววันจันทร์วันนี้หมอฟ้าให้คุณขอพรนะคะในศาสตร์พระมหากษัตริย์นะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างชาววันอังคาร3ไม้เท้านะคะรอคอยข่าวดีจากทางไกลนะคะการงานอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางงานตั้งบูธงานอีเวนต์งานเซลล์งานค้าขายงานติดต่อประสานงานบางคนทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกด้วยนะคะ3ไม้เท้าเนี่ยบางคนทำงานหลากหลายหน้าที่มีความรับผิดชอบหลายอย่างนะคะ1เหรียญเดินทางแล้วจะมีโชคนะคะเดินทางแล้วจะโชคดีหรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามานะคะเลข1หมายถึงการเริ่มต้นการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนั่นเองค่ะ บางคนนี่ก้าวไม้เท้านะเรียกว่าการงานรายล้อมเต็มไปหมดเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่กับคำว่าวิตกกังวลลังเลสงสัยนะคะจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีกลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะกลัวสิ่งต่างๆที่เราอาจจะยังมาไม่ถึงนะคะเรียกว่าอย่าเพิ่งกังวลนะคะกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะต้องพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะพร้อมเปิดโอกาสให้กับตัวเองเปิดโลกทัศน์เปิดสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะเรียกว่าประสบการณ์นะคะนะนอกห้องเรียนนั่นเองนะคะนอกตำรานะคะการงานมั่นคงดีนะคะใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะหรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางคุณกำลังจะโชคดีค่ะส่วนการเงินจะมีโชคลาภลอยเข้ามามีเงินจากทางไกลเข้ามาด้วยนะคะก็เรียกว่าการเงินนี้ได้มาจากหลากหลายช่องทางนะบางคนได้มาจากการลงทุนการเล่นหุ้นเงินปันผลนะคะนะหรือว่าอาจจะเป็นนายหน้าก็ได้ด้วยนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้นะเรียกว่าคุณให้ความสำคัญนะคะกับในเรื่องของการงานอนาคตนะคะของครอบครัวมากกว่าเพราะฉะนั้นความรักมันอาจจะแบบไม่ได้หวือหวาไม่ได้หวานแหววเลยทีเดียวนะคะส่วนคนโสดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะช่วงนี้ไม่ได้สนใจความรักเอาเสียเลยนะคะเรียกว่าสนใจงานกับเงินมากกว่าค่ะสุขภาพนะคะอาจจะมีบ้างนะคะในเรื่องของคำว่าศีรษะนะคะบางคนปวดหัวไมเกรนขึ้นปวดศีรษะนะคะเรียกว่าเกิดจากความเครียดนะคะจากการทำงานนั่นเองค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารค่ะ ไพ่คิงเหรียญนะคะคิงเหรียญช่วงนี้จะลงทุนทำอะไรคิดให้ดีก่อนนะคะเรียกว่าคิดนะคะนะแล้วก็ศึกษาหาความรู้สิ่งต่างๆให้ดีนะคะเพราะคิงเหรียญเห็นไหมเป็นรูปคนที่มองเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะจะทำดีไหมนะคะจะต่อยอดเงินดีไหมหรือว่าจะเก็บเอาไว้ก่อนดีนะคะถ้าช่วงนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่มีความมั่นคงหรือว่าชัดเจนเข้ามาเก็บไว้ก่อนจะดีกว่านะคะบางคนนี้ผู้ชายจะนำโชคมาให้ผู้ใหญ่จะนำโชคมาให้ด้วยนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข3มีเลข1มีเลข9และเลข5นะคะเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยค่ะจะมีโชคค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะ ชาววันพุธนะคะไพ่ Chariot นะคะนะควบคุม control จัดการดูแลสิ่งต่างๆนะคะบุกเบิกนะคะริเริ่มต้นนะคะในวันนี้นะ Judgment นะคะเรียกว่าคาดเดาสถานการณ์เหตุการณ์อะไรไม่ได้เลยนะคะไอสิ่งที่คิดว่าไม่ได้แล้วนะคะกลับได้มานะคะไอสิ่งที่คิดว่าจะได้มากลับไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่มีอะไรมั่นคงเลยนะคะชาววันพุธทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดไม่ต้องไปคาดหวังไม่ต้องไปคาดเดานะคะอะไรจะเกิดให้มันเกิดนะคะ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ของคำว่าปาฏิหาริย์การหลุดพ้นนะคะเรียกว่าการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆนะคะนะหรือว่าบางคนอาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสองดาบยังอยู่กับคำว่าวิตกกังวลลังเลสงสัยอยู่นั่นเองนะคะเรียกว่าบางคนนี่ภาวะพะวงลังเลโลเลนะคะไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีจะไปต่อจะพอดีจะใช้ชีวิตแบบไหนดีนะคะจะแก้ไขปัญหายังไงดีนะคะไม่ต้องไปคาดเดาไม่ต้องไปคาดหวังทุกๆอย่างคือการเรียนรู้คือการเริ่มต้นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเปิดความคิดนะคะนะเปิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะบางคนอาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้ในออนไลน์นะคะนะการเรียนรู้ในเรื่องของตลาดหุ้นนะคะหรือว่าการเรียนรู้ในเรื่องของภาษานะคะตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของคำว่าคดีความถ้าคุณไม่ได้ทำผิดคุณมีโอกาสที่จะหลุดพ้นนะคะแต่ถ้าใครที่จะลงนามเซ็นสัญญาอะไรในวันนี้ต้องดูให้ดีดูให้รอบคอบด้วยค่ะโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะตัวเลขจากทะเบียนรถตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หรือบางคนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินดูเอกสารให้ดีด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็เรียกว่ารักรักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนะคะด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความผูกพันบางคนลำบากมาด้วยกันทุกข์มาด้วยกันนะคะยังต้องจับมือกันเดินต่อไปนั่นเองค่ะส่วนคนโสดนะคะเรียกว่าอาจจะมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะความรักครั้งเก่าๆคนเก่าๆนะคะมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมาได้ค่ะสุขภาพวันนี้ชาววันพุธนะเรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับความดันไมเกรนเกิดจากความเครียดการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยค่ะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะ 10 ไม้เท้านะคะ เหนื่อยเลยทีเดียวนะ วันนี้เหนื่อยกับสิ่งที่ตัวเองแบกรับอยู่นะคะ บางคนเนี่ยทำงานเกินกำลังนะคะนะทำงานเกินค่าแรงนะคะ บางคนทำหลากหลายหน้าที่นะคะ เรียกว่าพยายามที่จะจัดการเคลียร์สิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบก็ต้องระมัดระวังก็แล้วกันนะคะ เอาแค่พอกำลังความสามารถของตัวเรานะคะ อะไรที่มันมากเกินไปมันก็ไม่ได้ส่งผลดีนั่นเองค่ะ ชาววันพุธนะคะ ใครที่บนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ ดูเหมือนจะมีในเรื่องของคำว่าการติดสินบนนะ หรือบางคนวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่โบราณสถาน เดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครที่จะทำบุญให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโลงศพนะคะนะล้างป่าช้าวัดนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธค่ะ ตัวเลขหน้าไพ่มีเลข7มีเลข0มีเลข2และเลข0ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะไพ่ The Emperor นะคะ เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ The Emperor เนี่ยเรียกว่าอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ให้ต้องลุยให้ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะ รักหน้าที่มีความรับผิดชอบสูงนะคะ บางคนมีดวงของการได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน มีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นนะคะ มีช่องทางโอกาสสิ่งดีๆในการขยับขยายธุรกิจกิจการนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการดูแลหลากหลายสาขาทำงานหลากหลายหน้าที่นะคะ8ไม้เท้าจะได้รับการสนับสนุนนะคะ จากบริวารนะคะ จากลูกน้องนะคะ10ถ้วยนะคะนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปติดต่องานประสานงานนอกสถานที่นะคะ อบรมประชุมนะคะ งานสัมมนานอกสถานที่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ10ถ้วยหมายถึงข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องของการต่อยอดองค์ความรู้ต่อยอดในเรื่องของงานได้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีข้อตกลงข้อสัญญาการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยเรียกว่าอาจจะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าถ้าค้าขายนี่มียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามาด้วยนะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ หาเงินเก่งนะคะ ชาววันพฤหัสขยันอดทนนะคะ เรียกว่ายอมเหนื่อยนะคะ ยอมลำบากเพื่อคนที่ตัวเองรัก เพราะฉะนั้นการเงินในวันนี้จะหมดไปกับอาหารครอบครัวคนรักนั่นเองนะคะส่วนความรักนะคะ ก็เรียกว่าบางคู่อาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกันพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะ แต่คนโสดเนี่ยบางครั้งจีบใครยากนะ เรียกว่ามองชอบแต่บางทีไม่กล้าที่จะจีบนั่นเองค่ะ สุขภาพนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเข่าข้อนะคะนะข้อเข่าข้อเท้านะคะ อาจจะปวดเคล็ดเกิดขึ้นได้ค่ะบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัส ไพ่ Magician หมายถึงผู้รู้ชอบเรียนรู้สติปัญญาดีมีความรู้มีความสามารถเฉลียวฉลาดรู้รอบด้านเลยทีเดียวนะคะ วันนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของการได้หยิบได้จับได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ Magician เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ นักเจรจานะคะนะหรือว่านักพูดนะคะ นักบรรยายนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการติดต่อการสื่อสารเรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 4 มีเลข 8 มีเลข 0 และเลข 1 ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์อัศวินถ้วยนะคะนะเรียกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะสุขุมรอบคอบใจเย็นใจดีมีน้ำใจนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะอัธยาศัยดีเป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะ วันนี้นะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของข่าวดีเข้ามา หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ Devil นะคะนะไพ่ใบนี้บางคนอาจจะเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีอิทธิพลนะคะนะหรือว่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาๆงานเทาๆคนเทาๆปล่อยเงินกู้ได้นะเป็นเท้าแชร์ได้นะคะ หรือถ้าค้าขายเนี่ยอาหารรสจัดๆนะคะส้มตำอาหารจานเดียวอาหารจานด่วนนะคะ เรียกว่าจะถูกโฉลกกับชาววันศุกร์นะคะ The Moon นะคะค้าขายช่วงค่ำๆค้าขายอาหารโต้รุ่งได้นะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานกลางคืน คนกลางคืนเด็กดิ้งเด็กดื่มอะไรพวกนี้นะคะ ก็เรียกว่าปัวปังเลยทีเดียวนะ แล้วไพ่ The Moon เนี่ยนะคะในเรื่องของคำว่าอ่อนไหวนะคะ ข้อเสียก็คืออ่อนไหว sensitive ง่ายขี้น้อยขี้น้อยใจหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนนะ The Moon Devil เนี่ยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เรียกว่าเดี๋ยวก็โมโหร้ายนะคะนะเดี๋ยวก็ใจดีนะคะ เดี๋ยวก็สับสนนะคะ เดี๋ยวก็อยู่กับตัวเองนะคะ อยู่คนเดียว แล้ว The Moon เนี่ยชอบคิดมโนนะ เรียกว่าระวังในเรื่องของความคิดความฟุ้งซ่านความมโนของตัวเองก็แล้วกันนะคะ The Moon Devil นะคะนะบางคนนี่ทำอะไรวันนี้ดูเหมือนติดติดขัดขัดเหมือนจะได้แต่ไม่ได้นะคะทำอะไรเหมือนมีคนขัดแข้งขัดขานะคะ อย่าไว้ใจใครให้มากจนเกินไปก็แล้วกันนะคะ คุณอาจจะเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับคนที่ไว้ใจ อาจจะมีในเรื่องของการถูกหักหลังกันเกิดขึ้นนะคะ การแทงข้างหลังการให้ร้ายการนินทาการใส่ร้ายนะคะ หรือใครที่มีหุ้นส่วนอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องใจเย็นๆก็แล้วกัน ยังไงวันนี้ควบคุมสติให้ได้นะคะ เรียกว่ามันจะส่งผลดีให้นะคะ แล้วก็แต่งตัวให้สวยให้ดูดีนะคะ ในวันนี้จะเป็นการเสริมโงเ่เฮงให้กับชาววันศุกร์ด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินใจใหญ่สายเปย์นะคะ เจ้าบุญทุ่มนะคะ หมดไม่ว่านะคะ หาใหม่ได้นะคะ อันนี้ระวังนิดนึงนะคะ บางคนนี่การเงินตึงมือเลยทีเดียวนะคะ แล้วการเงินนี่อาจจะหมดไปกับคำว่างานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะนะ Devil เที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวกลางคืนอะไรพวกนี้นะคะ เงินของคุณอาจจะหมดไปกับหญิงสาวสาวสวยได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงนี่จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าความรักนี่ระวังรักซ้อนรักสามเศร้านะคะ ใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ หรือถ้าโสดเนี่ยโสดไม่ค่อยสนิทนะ โสดแบบมีคนดูแลโสดแบบมีคนอุปถัมภ์ด้วยนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีคู่ต้องระวังนะ มันจะมีความหึงหวงความระแวงการจ้องจับผิดกันอยู่นะคะ แล้วถ้าคุณไปพบรักในสถานที่อโคจรก็อาจจะยังไม่ใช่ความรักที่ดีเลยทีเดียวนะ เรียกว่าอาจจะเป็นรักชั่วข้ามคืนเท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพวันนี้อาจจะเกิดการอาการแห้งอาการมึนเมาวิงเวียนศีรษะมึนๆงงๆบางคนนะคะนะเรียกว่าอาจจะมีอารมณ์ในสภาวะที่เรียกว่าอารมณ์ค้างๆนิดนึงนะ แล้วใครที่ไปในสถานที่อโคจรระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวถูกลุกหลงด้วยนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์ค่ะสี่เหรียญนะคะ จะทำอะไรต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมมัธยัสถ์นะคะ อย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงจนเกินไปนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการถูกล่อหลอกลวงหลอกด้วยนะคะ เรียกว่าในเรื่องของเงินนะคะนะจะลงทุนอะไรก็คิดให้ดีก่อนก็แล้วกันนะคะ ช่วงนี้นะคะสี่เหรียญไพ่บอกว่าเก็บไว้ที่ตัวก่อนจะดีกว่านะตัวเลขใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากความฝันนะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข6 มีเลข5 มีเลข8 และเลข4นะคะ ชาววันศุกร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณทำบุญที่เกี่ยวข้องกับอาหารสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสุนัขแมวนะคะ หมานะคะ หรือว่าช้างอะไรพวกนี้นะคะ ได้หมดนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์ค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่พี่หมอฟ้าบอกไปแล้วเนาะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันค่ะ ชาววันเสาร์2ถ้วยนะคะ ได้พบเพื่อนใหม่ ได้พบมิตรใหม่ ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ได้คู่หู ได้บัดดี้ ได้ที่ปรึกษาที่ดีเข้ามาด้วยนะคะสองไม้เท้าจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในออนไลน์เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการค้าขายนะคะนะข้ามประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ ค้าขายบนโลกออนไลน์ได้นะคะสองไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ หมายถึงประสบการณ์ใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การฝึกฝนการพัฒนาสิ่งต่างๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวดีๆ ข่าวดีจากทางไกลก็กำลังจะมีเข้ามานะคะ7ถ้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้การงานก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ และ7ถ้วยเนี่ยอยากทำทุกอย่างนะคะ โปรเจกต์เยอะแยะมากมายไอเดียอันนู้นฉันก็อยากทำอันนี้ฉันก็อยากทำอันนี้ก็น่าสนใจ อันนั้นก็น่าสนใจนะคะ เรียกว่าทุกๆอย่างต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้ก็แล้วกันนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆลงมือทำนะคะ การงานมั่นคงดีนะคะ การค้าการขายมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามา การเงินนี้ค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียวนะคะ ระวังเงินจะหมดไปกับการ F นะคะนะสำหรับคนที่ชอบมือลั่นนะคะนะ เรียกว่า ซื้อของในออนไลน์นะคะระมัดระวังนิดนึงนะคะ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะ เงินค่อนข้างจะสะพัด แต่ถ้าถามว่าหาได้ไหมหาได้นะ บางคนเนี่ยมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ส่วนความรักนะคะ ก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะ มีความเข้าอกเข้าใจกัน อาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยกันปรับความเข้าใจกัน หรือทักทายนะคะ ใครที่อยู่ห่างไกลกันอาจจะมีในเรื่องของการทักทายกันนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยโสดไม่ค่อยสนิทนะมีคนคุยคุยคบคบนะคะเรียกว่าอาจจะคุยในออนไลน์ก็ได้นะคะนะคุยกับคนทางไกลก็ได้นะคะแต่ดูเหมือนจะคุยหลายคนด้วยนะคะเรียกว่าคบไว้เผื่อเลือกนั่นเองค่ะสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะบทสรุปนะคะของชาววันเสาร์ค่ะ6ถ้วยนะคะได้กำลังใจที่ดีนะคะจากคนรักจากคนในครอบครัวจากบริวารนั่นเองนะคะหรือวันนี้บริวารลูกหลานนะคะอาจจะนำพาข่าวดีเรื่องราวดีๆเข้ามาให้บางคนอาจจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ6ถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความสุขรายล้อมไปด้วยอาหารของกินนะคะสิ่งต่างๆอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวนะคะตัวเลขจากออนไลน์จะให้โชคค่ะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข2มีเลข2มีเลข7และเลข6นะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงนะคะของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ